หลวงพ่อคูณพันล้าน วัดบ้านไร่
ตักข้าวให้แม่หน่อย แม่เหลืออยู่ตักมาเลยไปช่วยมาเลยแหละ ตักมาให้นิดนึงตักมาให้ครึ่งทัพพี
จังหวัดนครราชสีมา งดงามครับ เทพเจ้าแห่งที่ราบสูง ผู้เรืองวิทยาคม ด้านหลังเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ คูณพันล้านนะครับ